ลาภมีเงินไหลนองทองไหลมามั่งมีสีสุขพูดผีปีศาจสิ่งไหนไม่ดีอย่าได้เข้ามาก้ำกลายเดินทางไปเหนือไปใต้ตะวันออกตกแถวคลาดปลอดภัยมีโชคมีชัยนอนหลับฝันดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนฝันได้เงินแสนตื่นมามีเงินล้านวิ่งเข้าใส่บ้านใส่เรือนจะไปประกอบธุรกิจการงานสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วงได้ปราศจากอุปสรรคพยาอันตราย
ภาพที่เห็นนะครับเป็นภาพหลวงปู่ทวดนะครับ ซึ่ง เป็นบุญใหญ่อีกแล้วครับผมที่วัดบางกระเจ้านี้จะมีการสร้างบารมีหลวงปู่ทวดนะครับหรือว่า หล่อหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ทีเดียวนะครับ จะหล่อหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ทีเดียวนะครับตามที่ภาพที่เห็นนะครับหลวงปู่ทวด ซึ่งจะหล่อเป็นโลหะ นะครับมีหน้าตัก กว้างถึง12เมตร สูง15เมตรกว่าๆได้นะครับนับว่าเป็นบุญกุศลบารมีจริงๆนะครับท่านทั้งหลายที่มาทำบุญในวัดบางกระเจ้านี้เท่ากับว่าท่านได้มีส่วนร่วมในการสร้างองค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเพื่อประดิษฐานไว้ที่วัดบางกระเจ้านี้นะครับนี่ที่วัดบางกระเจ้านี้นะครับ หน้าตัก นะครับหน้าตัก12เมตรมีความสูงหลวงปู่ทวดมีความสูงถึง15เมตรกว่าๆนับว่า สูงและองค์ใหญ่มากๆทีเดียวนะครับอันนี้ไม่รวมฐานนะครับฐานก็จะทำให้สูงขึ้นไปอีกนับว่าเป็นมงคลเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะครับ ยังไงก็ขอเชิญท่านผู้ชมนะครับรายการของเรานะครับมาร่วมทำบุญหรือว่าท่านผ่านมาแถวนี้นะครับก็มาทำบุญกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะบันทึกภาพต่อ ผมจะบันทึกภาพนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมในรายละเอียดต่อไปครับ เราไปพบใครนะครับที่เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับ เจ้าแม่นะครับ เราก็จะสัมภาษณ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันในตอนต่อ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะสัมภาษณ์ให้ ทราบกันนะครับ เป็นตัวอย่าง นี่ผมกำลังบันทึกตั้งแต่ปลายเสา หรือว่า ปลาย ต้นตะเคียนทองนะครับนี่คือด้านปลายนะครับ ยาวมาเลยนะครับนี่นะครับ มีผู้คนนำผ้านะครับ3สี7สีนะครับ มาสร้างกุศลบารมีมาต้อนรับท่านนะครับในการ มาปลูก มาถวายนะครับนี้ก็ไปถึงยาวไปถึงนู่นแล้วครับโคนต้นครับผม อันนี้คือมีความยาวถึง40เมตร70เซนด้วยกัน เดี๋ยวผมไปถ่ายภาพ ที่โคนต้นนะครับช่วงที่เป็นรากนะครับ คนผู้ศรัทธาทยอยกันมากราบสักการะตลอดทั้งวันนะครับ คุณป้าเจ้าหน้าที่พี่ๆเจ้าหน้าที่แจ้งว่า วันอาทิตย์เนี่ยคนจะแน่นเลย นี่คือศรัทธาความเชื่อนะครับ